สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันละร้าน
วันละล้าน
วันนี้นะครับโชกุน
เชอรี่
จะพาไปตะลุยร้าน
เตี๋ยวชมทุ่งนะคะ อยู่ที่
ยานศาลายาจังหวัดนครปฐม
ใช่แล้วค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคนที่จะมาร่วมชมชิมกับร้านนี้ แต่ยังมีแขกรับเชิญอีกสองคนนั่นก็คือ
ใช่
น้องเบนและ
น้องเบนและน้องครีม
น้องครีม สวัสดีค่ะอ้าวเดี๋ยวแนะนำตัวกันอีกสักรอบหนึ่งว่าชื่ออะไรเผื่อคนทางบ้านยังไม่รู้จัก
สวัสดีค่ะครีมค่ะ
สวัสดีค่ะเบนซ์ค่ะ
ถือว่าทุกคนได้รู้จักกันแล้วนะ ต่อไปเราก็จะเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปกันเลย
ค่ะหลังจากที่เราเดินชมบรรยากาศในร้านกันมาแล้วแขกรับเชิญคิดว่าบรรยากาศในร้านเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศดีค่ะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็มีแม่น้ำด้วย
ร่มรื่นดีมีของเล่นเยอะแยะเลย
อ่าโอเค
เราเดินกันมาเหนื่อยๆเนาะทีมงานก็เลยได้จัดอาหารไว้ให้เรานะคะ ก็จะมีสามอย่างด้วยกัน
ก็จะมีเป็นนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวผัดหมูแล้วก็
ตำถาดนั่นเองนะคะ
ใช่เลย
น่ากินมาก
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาชิมอาหารกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมันอาหารมันจะเซ็งเอา
ใช่
กินกันเลยกินกันก่อน
เรามาจัดกันเลย
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการกิน
ค่ะเมนูแรกเรามาเริ่มกันที่ตำถาดกันเลยดีกว่านะคะ
ได้เลย
น่ากินสุดเลย
ชิมเลยเหรอชิมเลยชิมเลย
ชิมเลยชิมเลย
พี่บอลต่อให้ขอเชิญขอบคุณค่ะ
อ่า แขกรับเชิญบริการตัวเองได้เลยนะ
ไอชิมมาเลย
ไม่เอามาชิมกันเลยดีกว่า
รสชาติตำรับตำถาดเลยค่ะ
อืม
อร่อยมาก
เขามีความเข้มข้นดีนะอ่าตามผ่าน
เข้มข้นถึงปลาร้าสุดๆ
อืม
เลิศเลย
มีความแซ่บถึงพริกถึงขิง
แล้วก็ก็คือเครื่อง
อืม
อืม
เคียงเขาเยอะแบบเยอะมาก
ใช่
ถูกต้องเลยแบบนี้
ๆใช่
ใช่ ต่อไปเรา
ต่อไปข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดเลย เดี๋ยวตักให้แขกรับเชิญก่อนนะ
ใช่ พี่พอตั้งแต่เชิญนะ
เอาเลยแขกรับเชิญ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวค่ะ
อะไรของคุณเบน
ขอบคุณค่ะ
อืม โอเคข้าวผัดเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ข้าวผัดอะค่ะ
ก็อ๋อ <laughs> ใช่ข้าวผัดเหมือนแบบว่าเหมือน
แม่ผัดให้กินเลย
ใช่เหมือนแบบ
อืม
คิดถึงแม่
ถูกก็ ถูกต้อง
เหมือนกับบ้านเลย
ซึ้งเลยนะคะ
อืม
โอเค
ต่อไปอย่างสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา จะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ดูแบบ
เริ่ม
เส้นคือ
นี่
เริ่มพองแล้วค่ะ
อืด
ตัวนี้ค่ะ
อันนี้เป็น
เริ่มพองนิด
เป็นแบบ
signature นะคะเนี่ย
นึง
ใช่เป็น signature ของเขาเลย
อร่อยมาก เป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับจานนี้ครับ
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
อร่อยเข้มข้นดีค่ะ
อืม เปรี้ยวดี เปรี้ยวดี เป็นต้มยำที่
ต้มยำ
ถูกต้อง
อืม
เป็นสูตรถูกต้อง
แบบเส้นนุ่มอร่อย
ใช่
แนะนำแนะนำ
สำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน โอกาสหน้าถ้าอยากให้เราไปร้านไหน หรือว่ามีร้านไหนแนะนำเราเนี่ย ก็สามารถบอกไว้ได้เนาะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ติ๊ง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 อ่าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย